โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดของขวัญนะครับ เกมจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับ ก็ตัวเกมนะครับจะเข้าไทยเร็วๆนี้นะครับ ก็โค้ดมันจะมีอยู่ 3 โค้ดนะครับที่เขาให้มาครับโค้ดแรกครับ DOULO 666 โค้ดที่ 2 ครับ SL 888 แล้วก็อันสุดท้ายครับ YS 888 ก็รางวัลที่เขาให้นะครับ จะมียา SP 2.5 2.5 เท่าคูณ 1 แล้วก็จะมีหีบสิ่งป้องกันเทพสมุทรบวก2คูณ 1 แล้วก็ยานอสูร100 ปีคูณ 200 แล้วก็เงินยมโลกคูณ 3 ล้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ